ขอเชิญญาติโยมเศรษฐีผู้ใจบุญ นายทุนผู้ใจดีศรัทธาสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ร่วมสร้างมหากุศล ร่วมสร้างบุญใหญ่ ร่วมสร้างมหาทาน ร่วมสร้างบารมี ขอเชิญทำบุญร่วมเป็นเจ้าภาพ สร้างวัดเขาคีรีรมย์ บ้านดงเวียง ตำบลทานตะวัน อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย สถานที่ตั้งวัดเขาคีรีรมย์เป็นเมืองเก่า ตั้งอยู่บนเขาบ้านดงเวียง ถนนทางขึ้นวัดเป็นถนนลูกรังแคบๆ ช่วงหน้าฝน การเดินทางขึ้นลงวัดมีความยากลำบากเป็นอย่างมาก อีกทั้งวัดเขาคีรีรมย์เพิ่งสร้างได้ไม่นาน เสนาสนะสงฆ์ต่างๆ ภายในวัดยังมีไม่ครบ และการก่อสร้างพระวิหารก็ยังไม่แล้วเสร็จ ยังขาดปัจจัยในการก่อสร้างอีกเป็นจำนวนมาก จึงขอเชิญชวนศรัทธาสาธุชนทุกท่าน มาร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้ เชิญมาร่วมสร้างวัดเขาคีรีรมย์ให้แล้วเสร็จ เพื่อจะได้ใช้เป็นที่ทำสังฆกรรมของพระสงฆ์และกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และกิจกรรมของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เพื่อต่ออายุพระพุทธศาสนาสืบไป ขอเชิญร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพ อิฐ หิน ปูน ทราย หรือสามารถร่วมทำบุญได้ตามเจตนาศรัทธา ร่วมทำบุญออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย KBank เลขที่บัญชี 669-204-3683 ชื่อบัญชีพระประดิษฐ์คุณสัมปันโน ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญ โทร 081-286-3793 หลวงพ่อประดิษฐ์คุณสัมปันโน เจ้าอาวาสวัดเขาคีรีรมย์ ขอเชิญญาติโยมทั้งหลาย มาไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มงคลของดีภายในวัดเขาคีรีรมย์ มากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อขอมศิลาศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธรูปโบราณ เนื้อหินทรายมีอายุในราว 1,300 ปี มีหน้าตักกว้าง 60 นิ้ว เป็นพระพุทธรูปที่จมอยู่ในดิน ถูกขุดขึ้นมาในปี 2542 หลวงพ่อขอมศิลาองค์นี้เอง ที่เปล่งฉัพพรรณรังสีเข้าใส่นิมิต จนปรากฏภาพให้หลวงพ่อขอม หรือท่านพระอาจารย์ประดิษฐ์คุณสัมปันโนได้เห็น และชี้นำชาวบ้านให้ขุดท่านขึ้นมาสักการะบูชา ปัจจุบันหลวงพ่อขอมศิลาประดิษฐานอยู่กับท่านพระอาจารย์ประดิษฐ์คุณสัมปันโน ที่วัดเขาคีรีรมย์ตำบลทานตะวันอำเภอพานจังหวัดเชียงราย เชิญมากราบไหว้ขอพรแม่จามเทวี ซึ่งองค์ท่านทรงเป็นองค์ปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรหริภุญชัย อันเป็นอาณาจักรโบราณภาคเหนือของประเทศไทยปัจจุบัน ขอเชิญมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อขอม ประดิษฐ์คุณสัมปันโน ท่านเจ้าอาวาสวัดเขาคีรีรมย์ขอเชิญมากราบไหว้บูชาวัตถุมงคลของวัดเขาคีรีรมย์ล็อกเก็ตหลวงพ่อขอม ประดิษฐ์คุณสัมปันโน ไม้ครู เครื่องรางของขลัง พุทธคุณแรงกล้า ป้องกันอาถรรพ์ คุณไสยมนต์ดำ อธิษฐานขอพรให้สมปรารถนา การสร้างวัดมีอานิสงส์ใหญ่หลวง คือได้รับความเจริญรุ่งเรือง มีที่อยู่อาศัยอันวิจิตรงดงาม มีสุขภาพแข็งแรง มีอำนาจวาสนา ทั้งในโลกมนุษย์และโลกหน้า จะมีชีวิตที่สุขสงบ ไม่เดือดร้อน มีความเป็นอยู่ที่ดี มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย เป็นที่เคารพนับถือ และได้รับบุญกุศลส่งผลไปถึงพระนิพพานในที่สุด มาร่วมสร้างบุญใหญ่ หนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งบุญ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ทุกท่านที่ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างวัดเขาคีรีรมย์ บ้านดงเวียง ตำบลทานตะวัน อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ในครั้งนี้ จงมีแต่ความสุข ความเจริญ เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สำเร็จ สมดังหวังทุกประการ ทุกๆ ท่านเทอญ ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้ามา ณ โอกาสนี้ เจริญพร